ตอนนี้บ่าวเตียงคำกำลังเดินทางไป เมืองมหาชัยนะโดยเฉพาะแม่น ไปบ้านแตนพี่น้องจุดประสงค์ในมื้อนี้ก็คือ จะ ไปหาครอบครัวไอกิดซึ่งไอกิดนี่ก็เป็นครอบครัวหนึ่งที่ น่าสงสารเนาะที่บ่าวเตียงคำได้ติดตาม ครอบครัวเพิ่นมาตั้งแต่สามปี สามปีหลังพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าครอบครัวไอกิดนี่เป็นครอบครัวที่ มีลูกสาวห้าคนเนาะซึ่ง เพิ่นแต่ก่อนก็มีเวียกเฮ็ดงานทำคักแน่ละพอดีเมียเพิ่นเสียชีวิตด้วยโรค มะเร็งตับเนาะพี่น้องจึงเฮ็ดให้เพิ่นต้องได้ลาออก จากเวียกงานทุกอย่างเลย มาเลี้ยงลูกเพราะว่าลูกเพิ่นยังน้อยมื้อนี้บ่าวเตียงคำก็เลย เดินทางไปหาเพิ่นเพื่อที่จะเอาข้าวไปให้เพิ่นสามเป่าพี่น้องเพราะว่า ตามการสอบถามในเมื่อก่อน ข้าวเพิ่นนี่จะบ่กุ้มกินในช่วงระยะสามเดือนบ่าวเตียงคำก็เลยจัดไปให้เดือนละเป๋าเนาะแต่ก่อนจะไปหาเพิ่นเดี๋ยวบ่าวเตียงคำจะเดินทางไปหาบ่าวต้อมสาวจ้อยเพื่อจะเอาบ่าวต้อมไปนำพี่น้องเอ้ยก็ทักทายสบายดีกันอีกครั้งเนาะพี่น้องกับภารกิจ เอ่อ ช่วยเหลือครอบครัวที่ลำบาก ก็เห็นใจเนาะเพราะว่าเพิ่นหั่นแต่ก่อนหั่นพี่น้อง เพิ่นจะเป็น เพิ่นเป็นโรคกระเพาะเนาะเพิ่นเป็นโรคกระเพาะบ่เตียงคำก็พยายามซอก หากยาพื้นเมืองอีหยังต่างๆเนาะจาก เอฟ ซี แด่ฝากมาจากฝั่งไทยแด่ฝากมาให้เพิ่นเพิ่นก็กินจน อ่าโรคกระเพาะหันดีเนาะเพราะว่าในเมื่อก่อนหั้นนะก็จังติดตามเพิ่นเพราะว่า อ่าลูกเพิ่นมีห้าคนเป็นผู้หญิงเบิดถ้าว่าเพิ่นเป็นหยังไป อ่าภาระทุกอย่างก็สิตกเป็นของเด็กน้อยจนเบิดแฮงสิน่าสงสารเนาะบ่แต่คำจึงตัดสินใจเข้าไป ช่วยเหลือเพิ่นจำนวนใดหนึ่งเนาะพี่น้องเท่าที่เฮาเฮ็ดได้ ก็มีบ่าวต้อม ที่คอยช่วยเหลืออีกแฮงหนึ่ง ร่วมกับบ่าวแต่คำเนาะจังใดเพิ่นสิเป็นจังใดแล้วเพิ่นดำไร่ดำนาแล้วบ่เดี๋ยวพวกเฮาสินำไปหาครอบครัวเพิ่นเพื่อที่จะมอบข้าวแต่ก่อนจะไปเฮาไป บ้านนาดีเพื่อไปหาบ่าวต้อมก่อนนะพี่น้องเนาะไป นี่แหละ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเส้นทางเลขที่สิบสอง รถใหญ่ก็สิหลายหลายเนาะบ่ว่าจะเป็นรถลาวรถไทยรถเวียดนามโอ้ยเต็มไปหมดเลย เพราะว่าเส้นทางนี้นี่ เป็นเส้นทาง ที่เขาเจ้า เป็นเส้นทางหลักที่ขนส่งสินค้าพี่น้อง สินค้าจากไทยโดยเฉพาะหมากไม้ไปสิ เพิ่นก็ลำเลียงผ่านเส้นทางเลขที่สิบสองนี่ไปเนาะก็ได้ยินข่าวดีแว่วๆมาเนาะว่า เส้นทางนี้นี่สิได้ ได้รับการบูรณะ อ่าหรือว่าซ่อมแปลงบ่แม่นซ่อมแปลงเลยพี่น้องสร้างเส้นทางใหม่ อ่า อยู่ในเส้นทางแห่งนี้เนาะ จาก ประเทศไทยเนาะซึ่งเพิ่นก็สิได้มาสร้างเส้นทางเลขที่สิบสองโดยบริษัทไทยเป็นผู้ จะเป็นผู้มาสร้างแล้วก็ หาทุนนี่ก็แม่นจะมาจากไทยเนาะจะมาจากไทย เฮ็ดเฮ็ดไปจาก เอ่อตัวเมืองท่าแขกไปชายแดนจอหลอไปหาเวียดนามเนาะก็ดีใจพี่น้องที่ได้ยินข่าวดีแบบนี้โดยเฉพาะแม่นได้ รับ อ่าการลงมือก่อสร้างจากบริษัทที่มาจากประเทศไทยเนาะ ก็ ชาวบ้านก็สิได้เที่ยวเส้นทางดีๆงามๆนำเพิ่นในต่อหน้าก็สิไวๆนี่แหละก็เป็นข่าวดี ให้ทาง หลายๆท่านเลยเนาะบ่ว่าจะเป็น พี่น้องของพี่น้องแขวงคำม่วนของพวกเราสปป.ลาวเฮาแล้วก็พี่น้องทางฝั่งไทยแด่เวียดนามแด่เนาะที่จะได้เที่ยวเส้นทางดีๆมีมาตรฐาน ก็รอติดตามเบิ่งอยู่พี่น้องมื้อใดที่เพิ่นลงมือเฮ็ดเดี๋ยวบ่เตอคำก็สิมาอัปเดต เส้นทางให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่าเขาเจ้าลงมือเฮ็ดได้ส่ำใด ไปฮอดไสแล้วเนาะ ก็รอรอฟังรอ ติดตามข่าวมื้อที่จะลงมือเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย จุดนี้ก็สิเป็นจุดหนึ่ง อยู่ส้นขัวน้ำพีดเนาะ ฮอยต่อ ระหว่างเมืองยมราชกับเมืองมหาไชก็สิมี เอ่อขุม ก็ต้องได้ค่อยไปอยู่จุดนี้ นี่เนาะก็จะมีขุม ขุมหน่อยหนึง อยู่จุดนี้ แล้วก็ มีอีกจุดหนึ่งก็คืออยู่ สามแยกเข้าไปมหาไชเก่า จุดนั้นหั้น นอกจากนั้นก็ พู้นเลยบัดนี้ อ่า อยู่กองพันแปด ใกล้สิฮอดท่าแขกเนาะ ก็ยังมีจุดแถวๆนั้นอยู่ ที่เส้นทางทุกคนต้องได้ระมัดระวัง เพราะว่ามันมีขุมใหญ่เนาะ อันนี้ก็ฝากเตือนกันสำหรับคนที่บ่เคยเที่ยวเส้นทางนี้ก็เพื่อจะได้มีสติแล่นรถด้วยความระมัดระวัง จั่งบ่เกิดอุบัติเหตุตามท้องถนนพี่น้อง ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุมาแล้วมันก็ยากหลายอะไรแนว รถบรรทุกหลายแฮงขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจักหน่อยก็จะฮอดบ้านบ่าวต้อมนั่นแหละ บ่เตียงสิไปชวนบ่าวต้อมก่อน เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เรือนหรือบ่นะ มาเขตนี้ก็สิเฮ็ดหยังก็ต้องได้ชวนเนาะ ต้องได้ชวนบ่าวต้อม บ่าวต้อมก่อน เพราะว่าเพิ่นก็แถวนี้ก็จะว่าเจ้าถิ่นละ ไปมาหาสู่ทางนี้ก็ต้องได้มาฮอด ฮอดบ่าวต้อมก่อน โอ้ หน่อไม้หลายแท้ หน่อไม้ออกหลายแฮงพี่น้องเอ้ย ป๊าดโต ฝนตกบ่นี่น้ำขึ้นเต็มเลย เออ ถือว่าน้ำขึ้นหลาย น้ำขึ้นหลายอยู่ อยู่เรือนอยู่บ่ เดี๋ยวเอาเพิ่นไปนำ เพิ่นจอดเหล็กอยู่บ่ โอ้ จอดเหล็กอยู่ นั่นใดก็สิเอาเพิ่นไปนำก่อนพี่น้อง เอาเพิ่นไปซอยบ่เตียงจักหน่อยนึงก่อน นี่ เฮ็ดงานอยู่ เอาเพิ่นไปซอยจักหน่อยหนึ่งก่อน จอดสวนก่อน โอ้ กะน้ำเต็มแล้ว งาม งามขนาด โอ้สบายดีสบายดีโอ้หาได้นี่ไปน้ำแน่
ฮะ
ไปน้ำแน่ไปมอบเขาน้ำแน่ฝนสิตกบ่มีหยังปกเลยนะฮะ
อ่า
เข้าค่อยฮะสบายดี
สิเขาไปอยู่นี่เด้อเด้ออันนี้เสร็จแล้วสิเขาไปหาหลวงพ่อนี่
โอ้ไปอันนั้นก่อนไปหาไอ้กิดก่อน
เป็นหยัง
เอาเข้าไปให้เราก่อน
อืม
ปากก่อน
โอเคโอเคโอเค
ฮะ
ไปสั่น
เอา
ไปต้มมานะ
ติดก่อน
ปากก่อน
ไปอันนั้นสบายดีน้องจ้อยเดี๋ยวยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่บ่เตียงยังสิมานำเสนอพี่น้องแต่ว่าภารกิจแรกคือเอาเข้าไปให้บ่กิดก่อน
ตอนหลัง
ตามสัญญาตามสัญญา
ตอนหลัง
เอาเข้าไปให้เพิ่นสามเป่า
โอ้
บ่แบ่งเอานะบ่จักเป่าหนึ่งอย่าซะเนาะ
<laughs> ยากแล้วเนาะ
อย่าซะว่าเอาไปให้เพิ่นซะ
ยากอยู่พี่น้องแต่ว่าให้อายเพิ่นก่อน
ให้อายเพิ่นซะเพิ่นเพิ่นขาดข้าวขาดน้ำอยู่
เออเพราะว่า ขาดข้าวแล้วก็
ลูกอีกมันบ่ลูกห้าคน
ลูกลูกก็ห้าคนพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็ภาคติดตามครอบครัวไอ้เกดนำเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็เป็นตาเอ็นดูใช่ไหมลูกก็ตั้งห้าคน
เมียตายก็ได้ย้อนอันบ่ต้อมแหละจังให้ไปซอยเพิ่นบ่เตียงก็จังเฮ็ดหน่อยก็ต้องได้ไปตามคำสัญญา <laughs> ซอยเพิ่นว่าอืออ่ากินกินข้าวแล้วบ่นี่พาได้กินข้าวละ
กินต้มมี่ไอ้กินบ่
กินแล้วไอ้กินแล้วไปกินเฝอมาแล้วคือเดี๋ยวก็มีแหละ
กินแต่ต้มมี่เนาะ
เพิ่นกำลังให้หยังอันนี้หึเฮ็ดโต๊ะ
โอ้ซื้อซื้อรถอีเต็กใหม่แล้วก็มาจอดแล้วก็นี่โต๊ะโต๊ะกินข้าวจ้า
เอ อโต๊ะโอ้คนบ่ต้องกินให้ให้โต๊ะกินอย่างเดียว
<laughs> บ่แม่น
เออโต๊ะนั่งกินข้าว
โต๊ะนั่งกินข้าวได้แต่โต๊ะยังบ่ทันมีตังค์ก็จะหาแนวตังไม้พี่น้อง
อืม โอ้เสียดายตั้งนะผมบ่ได้เอาข้ามมาบ่ทันได้เนาะ
แม่น
ตั้งอย่างหั้นนะที่จริงตัวนั้นก็โอ้อยากได้อยู่อยู่เฮือนก็อยากได้ไว้อยู่จักสิบสองหน่วย
อืม
<gasps> ว้าตกกาเพิ่นเนาะน้องจ้อย
คนพระคนเฮง งามเฮง
งามแหละโอ้ได้น้ำฝนมาตืบอีกแฮงงามเลย
น้ำฝนแล้วบัด
อืม
อีหยังก็กามีน้ำแต่บ่มีกาดำ
อืม
กายังสั่นอยู่
ไปกันนาพวกน้องยอดเอาบ่
ดำนี่แหละ
ว่าน ดำเอาว่านกาอะไรซะ
หวานแล้ว
ว่านละ
แต่ว่าเรือเทียง
เหลือเถียง
เทียงอ่ะ
ก็เถียงกันอยู่ทุกมื้อเลยซะนะ
แมนเรือแต่เทียงพี่น้อย
<laughs> มีแต่เถียงกันบ่ได้บ่ทันได้เถียงแต่มีแต่เถียงกันไปเดี๋ยวยืมตัวพระเอกหน่อยหนึ่งเด้อ
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาเก็บ
ยืมพระเอก ไปหน่อยหนึ่งก่อน
ถ้าคนเดี๋ยวให้กินหา
เดี๋ยวจังว่ากันเดี๋ยวเราไปทำภารกิจเขาก่อนเพราะว่าสัญญากับเพื่อนว่าสิเอาเข้ามาให้เพื่อนสามเป่าเนาะในมือก่อนเอาไปก่อนนะน้องแกเด้อ
โดยโดย
นะเจอกันเจอกันไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปหาไอ้กิดก่อนเพราะว่าเฮามาในเมื่อก่อนมือก่อนท่านว่าสิเอาเข้ามาให้เพื่อนสามสามเป่าเนาะแล้วก็คุ้มปีเลย
แม่นแหละ
เพราะว่าเพื่อนยังขาดอยู่สามเป่า
นี่ข้างในเฮ็ดหม่องปลูกทุเรียน
อ๋อเห็นมองปลูกทุเรียนพุ่นเนาะ โอ้ยเตรียมไปใส่เด้นี่
สวน
ไปสวน เออไปไป ไปหา ว่านแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เออมันได้คอยถามว่าเอาขึ้นไปวานทั้งโคกบ่ขันวานขันวานต่ำแล้วยันก้าวเขามันเปื่อยข้อยละเกาหัวเลย
เออ
เขาว่าให้วานกาต่ำๆบ่ได้น้ำมันมากกาเนี่ยมันสิดันน้ำหนีน้ำแม่นบ่
อ่ะ
อ่าเขาสิได้ฟ้าวดำเร็วๆไปอยู่เทิงโคกแล้วยามไหนมันสิได้ดำเนาะ เขามันบ่ใหญ่เด้มันใหญ่แต่ใบ
อืมโอ้น้ำมันนี่ก็ขึ้นหลายแล้วเนาะ
แม่นๆ
ฝนวะ
เขาก็บอกแล้วว่าปีนี้น้ำสิท่วม
โอ
อืม้เขาก็ประกาศบอกอยู่แล้วเนาะ
ฝนหลายเลยปีนี้
แม่นรอรถมาเด้อ
ปริมาณน้ำฝนเยอะ
เขาก็บอกอยู่แล้ว
<sighs> อ่าภารกิจเฮา โอ้หน่อไม้เกิดหลายเนาะบ้านนี้เนาะ
อืมเขาก็ไปเอาทางอื่น
เขา ฮะ
เอาทางอื่นนำ
เกี่ยวทางอื่นนำ
แม่นกลับไปหาเก็บบ้านอื่นเขาบ่หาบ้านนี้ไปหาแทน
<laughs>
เอาง่ายๆตรงๆเลย
หน่อไม้ไผ่ แกงก็แซ่บอยู่ ไปไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเฮือนไอ้กิจจักหน่อยหนึงแต่บ่ได้นัดเพิ่นไว้บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปไถนาบ่ บ่ได้นัดไว้เลยโอ้คือน้ำฝนหลายเนาะ โอ้ฝนตกบ่มื้อเช้านี่ฝนตกบ่
ตกมันขึ้น
อ่า โอ
เช้าก็ตกวันนึงก็ตก
้ นี่ไถนาแล้วนี่ ไถเรียบร้อยแล้วบันแตนนี่ อ๋อ ไถเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วจ้า โอ้ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศดีแฮงเลยพี่น้องอยู่ อยู่โซนนี้นี่ มันงามน้ำผา ภูหินปูนนี่มันงาม ธรรมชาติดี บรรยากาศดี ลูกสาวเพิ่นก็ยังอยู่นำกันนี่บ่
อืมก็แม่น
เศร้าแล้วบ่สิเอาเมียฮะ
โอ้โหเลย
<laughs>
บ่ทันได้ถาม
คันคันบ่เศร้าดิลูกเจ็ดคนเด้ลูกสาวนี่ มันสิเข้ากันได้บ่เท่านั้นแหละเนาะ
อืม
อ้ายากอยู่ ลูกเฮาก็หลายลูกเขาก็หลายว่าซี่นี่ ยากอยู่ คันว่าหาเงินบ่ได้นี่บ่ซื้อเครื่องให้เข้าโรงเรียนแล้วเนาะ
อืม
ยาก ยากอยู่ คันเด็กน้อยเขาจะเข้าโรงเรียนก็ยังไคเนาะบ่ตอมเนาะ
อืม
ยามเขาบ่อยากเข้าเขาออกล่ะ ออกแล้วผัดขี้คร้านเรียนได้บัดนี้ออกปีหนึ่งล่ะ
อาจารย์นี่อยากให้ไปเรียน
โอ้บ่ว่าแล้วเขาเจ้าอยากผลักดันให้ได้เข้าโรงเรียนอยู่แล้ว
บ่ต้องจ้างนะว่าสิมาเรียนตอนนี้เด็กน้อยออกเรียนหลายแล้วว่าซั่นอาจารย์สิตกงาน
นี่ ดินบล็อก ดินบล็อกบ่ค่อยอันซื้อมาให้เขาก็เฮ็ดแล้วเด้ห้องน้ำเนาะเฮือนนางวันนี่นะ
อืม
แต่นางวันไปอยู่นำผัวแล้วแม่นบ่
อืมอืมอยู่หลังปากทาง
อืมก็สรุปแล้วก็เป็นของเอื้อย
อืม
ตอนนั้นคัดเอาแท้ว่าคัดอยากได้นั่นอยากได้นี่ตื้มหั้นนะ
อืม
โอ้ข้อยว่าค่าแล้วว่ะ
อืมอาจารย์ก็ให้กับตายเนาะ
ซื้อมาให้ส่ำนี้ก็พากันเฮ็ดเอายังคัดเอาอันนั้นคัดเอาอันนี้อยู่บัดไอ้กิจผัดซื้อไปให้ผัดเฮ็ดเลย
อืม
เออในนี้ก็ไคว่ะเป็นตาซอยอยู่บ้านแตนอืมก็คักอยู่บ้านแตนนี่ก็เนาะโอ้
ผู้ใดก็มาบ้านแตนคนไทยก็มาแต่บ้านแตน
แม่นวะ
คนจีนก็มาแต่บ้านแตน
<laughs> สาวบ้านแตนหลายบ่
อืม
โอ้เบิ่งดูอยู่อยู่บ่ฮึรถไถเราก็อยู่อยู่เดะล่ะ
อืมเป็นว่าบ่ขายบ่อืมอยู่บ่อยู่บ่คันอาจารย์ไปตามอยู่
เบิ่งไปเบิ่งก่อน เดี๋ยวสิถอยลงเลย ถอยลงเลยก็ได้นะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งดู
เอาแล้วไปเลย
ถอยถอยได้อยู่ดอก
คนอยู่บ่
จักอยู่อยู่บ่พี่น้องถึงบ้าน ส่งถึง ส่งถึงที่อ้อไปลงบัดนี้พี่น้องส่งถึงบ้านเลยมื้อนี้เอาข้าวมาส่งให้เพิ่นเอาข้าวมาซอยเพิ่นร้อยห้าสิบกิโลหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลโอ้รถไถเพิ่นก็ได้อืม
เอ้ยได้ใช่จากกันมาแล้ว
อยู่อยู่บ่
เราไปนะ
ไปหน้าละ
แม่นแล้ว
โอ้เฮ็ดได้สิได้รูปนำลาวซะบัดนี้ สิได้ถ่ายรูปนำเพิ่น
เดี๋ยวโทรเอาเครื่องสาวจอยโทร
เออ
เอากะไปเฮียนไอ้พ่อกัน
แล้วจังมาเนาะ
อ่าจังจังมา
อืม
เพื่อให้เรามาหอดเฮียน จังอันนั้นเนาะ
ผู้ดีบัดขาสิกลับก่อนจังมา มาหาเราอีก
เฮ้ยเราลูกเพิ่นบ่อยู่เด้
นี่เด้อลูกเพิ่นเลย
เออลงมาว่ะละโอ้ยมาเอาแทนพอเนี่ย ลงมาก่อนเอิ้นลูกแล้วเนี่ย เฮ้ยอยากอายบ่ได้เขากินเด้
ใช่ไหม
มาแม่มา
ทีเดียว
แม่มารับแทนเพิ่นเนี่ย
ยัง ยังจะคน
คนนึงเขาไปหมดแล้วเขาเก็บหอยเก็บมาสั่งหมดเลย
ยังคนเดียว โอ้เขาไปหากิน
เออแม่นละ
โอ้ บ่ได้อยู่เลยเด้อเนาะ
อืม
แบบลูกเต้าเขาเจ้ากันเนาะเอาขึ้นเฮือนเพิ่นไว้เลยไอ้ เอาขึ้นเฮือนเพิ่นเอาเอาฝาลงก็ได้
เอาฟ้าลงก่อนบ่
เออเอาฝาลงเลยแล้วก็ดึงมาแบกขึ้นเลย นี่นี่
สิได้เปิดเนี่ยได้
นี่นี่เบิ่ง เปิดอยู่จุดนี้เอาเอาขึ้นเลย
โอเคเว้ย
เออนี่เอาขึ้นไว้อยู่เทิงเฮือนเพิ่น
นาทีนาที
ไอ้น้องบ่ถ้าเจ้าเราเป็นไอ้น้องเพิ่น
เออแม่นแล้ว
เอ อ เข้าสามเป่าเพิ่นเอามาให้แต่ว่าเพิ่นเพิ่นไปหน้านะ น่าจะห้าโมงพุ่นแหละเนาะจังมา
เออขนาดนั้นเลย
ห้าหกโมงพุ่นแหละแล้วจังมาหาเพิ่น ใหม่อีก เดี๋ยวให้ไอ้น้องเพิ่นเอาขึ้นไว้ก่อน
เพื่อนอะไร
เอ๊บ <laughs> ไอ้
โอ้มักแท้
โอ
หนักห้าสิบ้โลเว้ย
โอ้
ข่าวสารบาวเตียงค่ำเอามาให้
ห้าสิบโล
ถาม สิไปเบิ่งว่าบาวเตียง
ไป
เป็นของเติม
อึ๊บ
ใช่ละเท่าแม่เพิ่นดินั่นน่ะ
เออ ได้เฮือนเพิ่นเนาะ
นี่เรื่อง
ของเฮียนบ่อยู่แล้ว
เจ้าของเฮือนบ่อยู่ได้พี่น้องเอ้ย เอาเข้ามาไว้
ดีขนาดได้มายกเข้าให้เจ้านี่เดี๋ยวถ้าฝนตกใส่อีก โอ้คนคนแบบรับจ้างแบกเขาขึ้นรถ
<laughs> สบายเทื่อละสองเป่าเลยเนาะ
ไป
เออบ่ไหว
<laughs>
โอ้เจ้าอย่าไอ้ดินนี่ได้ดินนี่แบกจากสองเป๋าเด้
เออ
โอ้เด็กสมัครมาเลยตอนนี้ เออ
เออ ไว้พี่ สามเป่า
ไปละตอนแรกมาเลยผลมา
ตอนแรงคนมาจึงว่ากัน
อืม
มื้อแรงจึงมาหาเพิ่นใหม่บ่ต้องไหม
เฮียนไอ้น้องนี่มันอยู่หลังไหนก่อนเฮียนไอ้คนนี่ไหม
เฮือนไผ
โอ้ยคนซื้อน้ำนี่เดี๋ยวถามคุณก่อน
เบิ่งดู
โชว์แน่เลยดิ
เออ
ผู้สาวบ่
นี่นะอาจารย์ละสิ เนี่ยคู่นั่นเฮียนไอ้น้องน้ำเลยหลังไหน
หืม
รถเพิ่น
น้องตัวไหน
ซื้อน้ำมันซื้อน้ำมัน
ซื้ออะไร ซื้อน้ำบ่
เออนั่งใด
นี่เดี๋ยวลังตัวนี้เลย
ใส่
นี่เดี๋ยว
สีใด
ลังนี่แหละนี่แหละตัวมุงสังกะสีนี่นะ
เฮียนปูนน่ะบ่ไม่ว่าสังกะสีใด
มุงมุงสังกะสีแดงนี่หวะ
แม่นแล้วตัวนี้แหละ
สังกะสีขี้เมี่ยงนี่บ่
นั่งเด้
แม่นแหละ
อืมว่า
อืม
จะว่าซื้อน้ำเลย
สิบอก เออเออสิบอกมันว่าเออเอ
อีน้ำบ่
เออแม่นแหละ
อสิบอกว่าเดี๋ยวค่าค่าเรียนเท่าใดนะค่าเทอมอะเปิดเรียน
แม่นแล้ว
แล้วแม่นแล้วสังกะสีตัวนี้แหละ
เราอยู่อยู่บ่ อยู่แล้วแวะถามเลย
บ่อยู่ดอกวะนี่
อืม
ลืมอยู่อยู่บ่ล่ะ
เพราะว่าหลวงพ่อเด้เราสิมาเราสิเอาเงินมาให้ค่าเทอม
อืมค่าเทอมไผ
นี่น้องนั่นล่ะตอนแรกว่าสิให้สาวใจอะสาวใจออกเรียนก่อน
อืม
ก็เลยให้น้องสาวใจแทนแล้วก็ให้น้องผู้นี้
เออโอ้ดีแล้วบ่มีคนให้เนาะ
อืม
อืมเออบ่ต้อมยางยางจักแม่นเส้นเท่าใดเนาะอยู่พู้นเนาะขอบขอบสิบเจ็ด
พันห้า สี่พันห้าที่ข้อยเคยใช้
สี่พัน
อืมสี่พันห้าของใหม่เลยเดะใหม่เลยแต่คันว่ามือหนึ่งเลยแต่ว่าคันแบบเอาลงมาในจักหน่อยบ่เอาบ่เอาดีหลายก็สองพันกว่าบาทแต่ที่คันสี่พันกว่าน่ะโอ้นั่นน่ะนิ่มกริบเลย
อืม มือหนึ่งเนาะ เออ อืม
Bridgestone
แม่นๆๆต้องใช้ตัวนั้นน่ะแต่ซุมื้อนี่เห็นเขาใช้บ่แม่น Bridgestone มันแม่นหยังก็เขาเขียน D-Stone อิหยังนี่แหละ
นั่นล็อบบ่ อ๋อนั่นก๊อปแล้ว
มันคล้ายคือกันแม่นบ่
ไปเลือกเอาหลายๆสิบ่ต้องเอาแพงก็มีเอาสองสองพันก็มีอืม
อืม มันคันว่านั้นน่ะมันบ่อยากกล้าแล่นนะโดยเฉพาะแม่นยางหน้า
เส้นละสองพันก็มีสองพันกว่าบาท
นี่อยากเบิดแล้วนี่
อืม
แม่นบ่
แต่ว่า
มันโลนแล้วนี่
มันมันหมดอันนั้นแล้วเด้มันหมดอายุมันแล้วเนาะแต่ว่าใส่ได้ก็ใส่ได้แต่ว่ามันหมดอายุเนาะ
อืม ก็บ่ปลอดภัยนะโดยเฉพาะยางหน้า
แต่ว่าคันคันไปเปลี่ยนอยู่ไทยนี่หรือซื้ออยู่ไทยก็ได้อยู่แต่ข้อยเคยใช้รุ่นที่ข้อยเคยใช้
อืม
Bridgestone นั่น
เออ
ยางล้อ four wheel นั่นสี่พันห้าแต่ว่าตอนนี้บ่รู้เด้ออันนั้นสมัยสมัยที่แบบว่าเรือนข้อยเนาะเขาออก four wheel น่ะเวลาแล่นน่ะเดียแก๊บๆๆๆเลย
ถือว่า ถือว่ายางนี่ก็คันไล่ๆแล้วก็ป๊าดเกือบสองหมื่นแล้วเนาะหากสิบ่เปลี่ยนเบิดสี่ตีนสิเปลี่ยนสองตีนก่อน
โอ้เปลี่ยนนั่นล่ะแต่กี้เคยเปลี่ยนแล้วก็โอ้ใช้ได้สี่ปีห้าปีคุ้มเลย
อืม
คุ้ม
นี่ก็สองปีแล้วนะนี่
นั่นล่ะ
สองปียางยางมือสองได้นี่
อืมแล้วคุ้มแล้ว
ใช้มาสองปีแล้ว ไปเดี๋ยวให้เรากลับก่อนเจ้าของเฮือนบ่อยู่ซ้ำแต่ว่าเอาเข้ามาปะไว้ก่อนเข้ามาปะไว้ก่อนเพิ่นมาพุ่นละจังมาหาเพิ่นอีกจังมาบอกเพิ่นจักหน่อยเพิ่นเพิ่นหายเด้เออเอากระเป๋าค่อยไว้ทางหลังแล้ว
อ้าวนี่หลวงพ่อครับ
ไปไปเฮือนน้องพลอยต่อบัดนี้
มีคนเขาท่าอยู่นั่น
อืม